อ่ะวันนี้มาแบบทำหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะพี่โบ
ใช่ค่ะ พอดีก็มีความสัมพันธ์สนิทอยู่กับที่ทางนครธนแล้วก็ Smile Operation
อืม
ก็เลยก็เลยมารับหน้าที่เป็นพิธีกรให้ค่ะ
เออ หลัง ๆ จะเห็นพี่โบแบบรับงานอิเวนต์เหมือนกันเนาะ
เป็นพิธีกร
กลับมาเหมือนแบบทำพิธีกงพิธีกรต่างๆ
จริงๆไม่ได้รับนะคะ
อืม อันนี้คืองาน งานช่วย
กรณีพิเศษ
อันนี้คือการมาเป็นเพื่อนมากกว่าค่ะ
เออ
เออ
ค่ะ
คือต้องสนิทจริง ๆ ใช่ไหมคะพี่โบถึงจะมาออก
ไม่ก็จริงๆคือไม่ได้เป็นพิธีกรอาชีพอยู่แล้วอะค่ะ คือถ้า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 มีใครที่อยากได้จริงๆแบบสนิทจริงๆก็จะถึงจะมาอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อ่าส่วนมากจะอยู่หลังไม
เออ
ใช่ๆค่ะ
ค์เป็นดีเจอะไรอย่างงี้ถนัดกว่า
ใช่ค่ะถนัดกว่า <chuckles>
<chuckles> ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่โบงานตอนนี้พอแบบกลับมาแบบเปิดปกติแล้วหลังๆพี่โบได้กลับมาทำอะไรในวงการบ้างไหมคะพี่
เอ่อ คือคิดว่าเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีแน่ๆแล้วแต่ยังยังคือด้วยว่าเราไม่ได้นักร้องแบบแบบเก่งเหมือนกับพวกที่เขาเป็นนักร้องจริงๆอะค่ะเราก็เลยไม่ได้ร้องบ่อยก็คือถ้ามีเป็นเอ่ออิเวนท์ที่เกี่ยวกับเอ่อเพลงที่เราร้องอย่างเพลงแบบยุคเก้าสิบเป็นคอนเสิร์ตมาแล้วรวมตัวกันอย่างเงี้ย
อืม เออเออ เออ อืม
ได้ไปแน่นอน
ก็คือเป็นแบบดูโอทีเคอะไรอย่าง
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็ไปในนาม ที เค แน่นอน
ตอนนี้เริ่มกลับมาแล้ว
ก็คือเรายังสะบัดไหว
ก็ยังไม่รู้เหมือนกันน่ะค่ะ
สะบัด
คือก็ไม่ได้เต้นมาสองปีกว่าแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็ยังไม่รู้เอาจริงๆยังไม่รู้ว่าว่าพร้อมแค่ไหนเดี๋ยวพอใกล้ๆอาจจะต้อง
เออ
นัดซ้อม
ซ้อมกันใหม่
อย่างนี้เราต้องนัดดูโอเรามาซ้อมแบบว่าคลายเส้นกันไหมครับ
เออ
<laughs> คือต้องต่างคนต่างดูแลตัวเองแล้วแหละยุค
เออ
<laughs> คืออาจจะแบบว่ามีการนัดซ้อมแบบกับกับพวกครูหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแต่ละคนก็ต้องดูแลตัวเองนะเพราะอายุก็เยอะ
อืม
คิดว่าตัวเองไหวไหมคะพี่โบ
ขึ้นแล้ว <laughs> คิดว่าไหวแต่ก็คงอาจจะไม่ได้ฟิตเท่าเดิมอะเพราะว่ามันมันด้วยวัยอะเนาะมันไม่ได้
เออ อาจจะไม่ได้ว่า step แรงเหมือนเดิมอะไรเนาะพี่โบเนาะ
คืออาจจะไม่ใช่แบบโอ้ยส้นสูงส้นเข็มมาเดินสับขาคงอาจจะไม่เห็นชัดจะพยายามแล้วกันแต่ว่าไม่
แล้วในเรื่องท่าล่ะเรายังจำได้เป๊ะไหมท่าเธอ
ไม่ ไม่รู้เหมือนกันค่ะ คือถ้าถ้าถ้าเพลงแบบผ้าเช็ดหน้าอย่างงี้มันเป็นเหมือนแบบ
signature
มันเป็นความ
Signature
อืม
ทรงจำของกล้ามเนื้อไปแล้วอะคือเพลงมามันก็ไปแล้วอย่าง
อืม
ได้
เงี้ยค่ะก็คงจะไม่ลืมเพราะว่า
อืม
อยากจะขึ้นคอนเสิร์ตเหมือนกันก็คือรอรอว่าเมื่อไหร่ที่จะมีธีมที่มันเป็นแบบเพลงเต้นๆยุคเก้าสิบอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะไป
อืม อืม
ช่วงโควิดได้ลองบ้างไหมคะพี่โบ
ขึ้น เอาจริงๆไม่ได้ร้องเลย <laughs> ก็ไม่มีค่ะไม่มี
อืม
หายไปเลย
ก็คือหายไปเลยสองปีค่ะ
เออ
ตอนนี้ยังยังจำเนื้ออะไรได้อยู่เนาะ
เนยทำได้ไม่มีปัญหา <laughs>
คอนเสิร์ตที่พี่โบบอกนี้อาจจะมีนี่คือเป็นคอนเสิร์ตแบบรวม
เป็นคอนเสิร์ตใหญ่
ใช่ใช่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคงจะมีแถลงข่าวเดือนหน้าแต่โบอย่าเพิ่งพูดแล้วกันนะ
เก้าศูนย์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ เออเออเออ
ค่ะ
พี่โบถามถึงสยามหน่อยเดี๋ยวด้วยความที่เราเป็นวัยรุ่นเซ็นเตอร์พอยต์สมัยก่อนแล้วตอนนี้เหมือน
ค่ะ
อืม
สยามกลับมาคึกอีกครั้งหนึ่งได้ไปเดินหรือยัง
ค่ะ จริงๆก็ไปเดินมาแล้วจริงๆโบไปตลอดอยู่แล้วเพราะว่าโบทำผมที่สยามมาตั้งแต่เด็ก
เออ เออ เออเออ
แล้วก็ยังอยู่ที่ร้านเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เออทุบตึกนี้สร้างตึกนั้นโอ๊ยสยามสเคปมาตื่นเต้นจังเลยคือมันก็
เออ อืม
เราเห็นการเปลี่ยนแปลงมาเป็นระยะเลยอะแต่
เออ
อืม
ถ้าใครที่ไม่เคยไปนะคะสักแบบ สองสาม ปีเนี้ยแนะนำเลยควรไปเดินสยามมากๆมันจะมีแบบเป็นแบบ
เออ
walking street
เออ
คือไปเดินเล่นที่จอดรถเยอะแแล้วก็มีวงดนตรีที่เป็นเด็กนักเรียนเนี่ยมาร้องเพลงกันเต็มเลยแล้วไปดูแล้วเฮ้ยมันเลิศมากคืออยากจะเชิญจริงๆ
มันทำให้นึกถึงเราสมัยยุคเซ็นเตอร์พอยต์ไหมพี่โบ
บรรยากาศตอนนี้แล้วแบบย้อนไปไหมคะพี่โบ
ตอนนั้นไม่รู้ตอนนั้นไม่ได้เดินเล่นเลยอะ
เดินไม่ได้ตอนนั้นเดินไม่ได้
<laughs> ตอนนั้นมันไปไปไปทำงานไงแต่ว่าก่อนที่เราจะทำงานมันก็จะเป็นบรรยากาศคล้ายๆอย่างนี้แต่ก็ไม่ไม่ไม่มีวงดนตรีมาแสดงอะไรแบบนี้ให้ดู
อา
หรือว่าเราอยากให้น้ำพุมันกลับมา
เท่าไหร่ บางทีเดินหาน้ำพุว่าน้ำพุเซ็นเตอร์พอยต์อยู่ตรงไหนอะ
อ๋อ
ออฟฟิศเก่าเราอยู่ตรงไหนหาไม่เจอแล้วอย่างเงี้ยค่ะเอออยากอยากเชิญชวนนะคะใครที่ยังไม่เคยไปสยามสแควร์เนี่ยตอนเนี้ยเลิศมากอืม
เออ เออ อืมเห็นความเปลี่ยนแปลงงี้แล้วใจหายไหมคะพี่โบ แบบบรรยากาศเก่า ๆ มันหายไปแล้ว อะไรเงี้ย
<laughs> อันเนี้ยเอาจริงๆรู้สึกนะ
เออ เออ
คือรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่ที่ของเราแล้วอะเออแต่พอเราไปแล้วสนุกกับน้องๆเอ้ยมันก็สนุกดีไปอีกแบบมันเป็นคนละแบบก็จะคิดถึงความทรงจำว่าแบบเออผ่านไปแล้วเนาะอาจจะแบบอารมณ์คนแก่นิดนึง
เออ เออ เออ
เออฉันกำลังจะถามว่ารู้สึกไหมพอไปอยู่ตรงนั้นเอ้ยเรามาไกลเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ก็ก็ประมาณนั้นนะคะว่าเออมันก็ตามวัยอะเนาะแล้วก็เห็นแบบวัยรุ่นใหม่ๆขึ้นมาแสดงออกอะไรกันมันก็เป็นความแบบ
อืม อืม
happy อะมันเป็นแบบเออประทับใจที่สยามยังคงทำได้ให้เป็นศูนย์กลางของเยาวชนวัยรุ่นแล้วเขาก็ได้แสดงออกแล้วก็ได้ทำอะไรที่สร้างสรรค์น่ะเออโบเห็นแล้วโบก็ดีใจ
อืม อืม อืม
ก็คือ
แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนไปคือหน้าเราก็ไม่ได้เปลี่ยนไปเลย
เออ
ก็พยายามอะค่ะ
<chuckles>
<laughs> ก็สู้อยู่เหมือนกัน
ตัวช่วยเยอะไหมพี่โบ
สู้สู้อยู่เหมือนกันนะคะตอนนี้
สู้อยู่เหมือนกันค่ะ
เออ
แต่สู้ยังไม่สู้กลับเนาะ
สู้แค่ไหน
สู้ชีวิตสู้กลับมาถ้าไม่ใส่หน้ากากก็แบบนิดนึงเหมือนกัน
เออ
ค่ะ
มันจะต้องแข่งกับเวลายังไงไหมพี่โบ
ก็คิดว่าดูแลตัวเองให้ดีที่สุดแหละสุดท้ายแล้วคือโบเป็นคนกลัวแก่มากนะเด็กๆอ่ะเออ
เออ
อืม
แต่ก็จะแบบมีวิธีการดูแลตัวเองของเหมือนว่าดาราทุกคนก็เป็นแหละ
อืม
แล้วนะวันนี้ยังกลัวอยู่ไหมครับ
ก็ไม่กลัวแล้วเพราะว่าแก่แล้ว <laughs> ก็คือรู้แล้วว่าเออมันมันต้องไปตามวัยแหละแล้วถ้าเราไปฝืนมันมากมันก็คงไม่ดี
เออ อันนี้มีนวัตกรรม
สามีสามียัง
หรืออะไรยังไงไหมคะ ต้องช่วยหรือว่า
หรือว่าเตรียมพร้อมว่าถ้าแตะเลขห้าปุ๊บฉันก็จะต้องไปเกาหลีนิด
อืม
ก็โอ้คงไม่ถึงเกาหลีอะค่ะจริงๆคลินิกอยู่ไอสกายตรงชิดลม
นึง
<laughs> คือจะไปง่ายๆเลยคือคือจะ
เออ
แสดงมีการดูดูโปรโบชัวร์ไว้แล้วว่าจะเอาคอร์สไหนบ้าง
คือจริงๆคือมีคุณหมอที่ดูแลอยู่ตั้งแต่เด็กแล้วก็ก็คือถ้าถ้าถึงวันหนึ่งหมอคงออกมาเปิดตัวแต่หมอคงแบบไม่อยากบอกมากเพราะว่าไม่ค่อยดูแลเท่าไหร่
อา เออ <chuckles>
<laughs> เหมือนถึงโบไม่ค่อยดูแลตัวเองเท่าไหร่อะค่ะ
อย่างย้อนกลับไปตอนเด็กทำไมเราถึงกลัวแก่ขนาดนั้นน่ะ
มันก็คงเป็นอารมณ์วัยรุ่นนะคะความแบบว่ากลัวแก่กลัวแบบว่าเหี่ยวกลัวอะไรแต่พอมันมาแล้วจริงๆอ๋อโอเคมันเป็นอย่างนี้นี่เองคือแต่ก่อนเห็นเห็นคุณแม่แต่แล้วแม่อย่าดูนะ
อืม เออ
เห็นคุณแม่มีแบบตีนกาตรงนี้เยอะๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ชอบทำคิ้วขมวดโบก็เลยแบบเห็นตั้งแต่เด็กแล้วไม่ฉันจะเป็นคนอารมณ์ดีฉันไม่คิ้วขมวดเดี๋ยวฉันจะดูแก่อะไรอย่างเงี้ยมันก็คือมันก็เป็นแบบเทคนิคของเราตั้งแต่เด็กเงี้ยค่ะ
อา เออ เออแต่ ณ วันนี้เราก็สำเร็จแล้วพี่โบ เพราะคนก็ยังทักเราอยู่ตลอดว่าเราหน้าเด็ก
เหมือน
ก็
ดูแลตัวเอง
เดิม
บอกแล้วว่าพยายาม
ดี เออ
<laughs> พยายามพยายาม
เคล็ดลับคือนั่นแหละไม่ไม่ให้
กี่กี่ขั้นตอนกี่ขั้นตอน
อืม
กี่ขั้นตอนที่พยายามก่อนนอน
ก็ก็ทำทุกอย่างอย่างที่ทุกคนทำอะค่ะ
ทำทุกอย่าง
อาจจะไม่ได้ไม่ได้แบบว่าถึงกับแบบไปทำอะไรให้มันให้มัน
อ่า
อ่ะมันตึงอะไรอย่างเงี้ย
เปลี่ยนแปลงก็คือดูแลให้มันแบบเอ่อสะอาดสะอ้านแล้วก็บำรุงมีแบบไปทำแบบเลเซอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่
สามีชื่นชมไหมคะสามีชื่นชม
อย่างพอเราพยายามอย่าง
สามีรักหลงมากไม่ต้องห่วง
เออ
เขาว่ายังไงบ้างเขาว่ายังไงบ้างกับการที่พยายาม
หน้าเหมือนเดิม
เขาก็เริ่มบอกว่าหน้าเขาล้ำโบไปแล้วจริงๆเขาเออเขาจะ
อ๋
เออ
อายุน้อยกว่าโบฮะเขาเออ
อ
เออ
หลายๆคนก็คิดว่าเขาเป็นรุ่นพี่ไอเราก็ดีใจ
เออ เออ
<laughs> ค่ะ
ไม่ดึงคุณสามีมาทำด้วยกันเหรอคะพี่โบ
โอ้ยเขาไม่ชอบแบบเขาเป็นแบบแมนแมนแบบไม่ค่อยทำอะไร
อ่า
คือหรือว่าเราทำเพื่อที่ให้จะได้แบบไม่ดูให้นำไปสับไปกว่าสามีเยอะอะไรอย่างเงี้ยด้วย
เออก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> ก็ดีเหมือนกันเออจริงๆก็อยากให้เขาทำมากเพราะเดี๋ยวนี้ผู้ชายก็หันมาดูแลตัวเองสวยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาอาจจะเป็นผู้ชายรุ่นรุ่นกรุ๊ปเก่ามั้งก็จะแบบอยากที่จะมีริ้วรอยเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หลายปีแต่งงานหลายปีแล้วก็ยังหวานฉ่ำ
เออ
ก็สิบสิบเอ็ดปี
โอ้
อืม
เขายังหวานเหมือนเดิมไหมคะพี่โบหรือมากกว่าเดิม
หวานหวานมากบางทีเพื่อนก็รำคาญ
เออ
เพื่อนก็อะไรนักหนาอะไร
หวานกว่าตอนแรกๆไหมคะหรือกว่าตอนเป็นแฟน
แต่เขา
โอ้ยแต่ปีสองปีแรกปัญหาเยอะนะเพราะว่า
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แบบมันเหมือนพอมาแต่งงานกันตอนแรกอ่ะก็
ต้องปรับ
ไปเกือบไม่รอดเหมือนกันนะอันนี้ก็อันที่ไม่ได้บอกใครนะก็คือมันเขาก็งงว่าทำไมเราเป็นแบบนี้เราก็งงว่าทำไมการอยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงมันมันไม่ได้ happy เหมือนที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือเหมือนมันมีจุดที่อยากจะเลิกเลยไหมคะ
มันก็ไม่ถึงกับอยากเลิกแต่ว่ามันเหนื่อยแบบแล้วก็ทั้งคู่แบบ
พยายาม
พยายามแต่ว่าพอมันปรับกันได้พอมันใช้แบบความรักนำมันก็ค่อยๆเปลี่ยนฉันฉันปรับตรงไหนได้เธอปรับตรงไหนได้แล้วก็เหมือนเข้าใจกันละกันว่าความแตกต่างอ่ะคุณไม่ต้องมาเข้าใจฉันร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้แต่ว่าก็รักกันเยอะ
อืม อืม
อะไรสิบสองปีที่มันยังทำให้หวานอยู่เพราะหลายคนมองว่ามันจะเป็นเพื่อนกันแล้ว
เอออาจจะอาจจะจืดจางอะไร
อืมไม่เพื่อนเลยค่ะไม่ไม่ไม่ค่อยมีความเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วคือจริงๆเอ่อรู้จักกันมาสิบสี่ปีอะนะเราก็เราก็เห็นว่าตั้งแต่เขามหาลัยเราตั้งแต่สมัยมหาลัยอะว่าเขาเป็นยังไงแล้วเราก็เห็นว่าเขาอยากที่จะเป็นอะไรเป้าหมายในชีวิตต่างคนต่างเป็นอะไรพอมารู้จักกันมากๆมันจะ support กัน
อืม
เออพอมันไปในทางเดียวกันแล้วพอในบ้านมันเข้มแข็งแล้วอะคราวเนี้ยมันสบายแล้วจะไปข้างนอกมันก็ไม่มีปัญหาอะไร
อืม
จริงๆเรารู้สึกว่าโชคดีกว่าคู่อื่นไหมเพราะคู่อื่นเขารู้สึกว่ายิ่งคบกันไปนานก็ยิ่งจะเป็นเพื่อนยิ่งแบบ
ดูจืดจางไม่ค่อยหวานเติมความหวานกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่เราเนี่ยหวานเต็มปากเต็มคำเลย
มันต้องอยู่ที่ว่าเพื่อนของเขาหมายความว่าไงบางทีอาจจะเป็นเพื่อนเพื่อนคู่คิดเพื่อนที่อาจอาจจะละในความแบบว่าสวีทอะไรกันไปบ้างแต่บอกว่าเขาก็มีแหละแค่เขาไม่พูดแต่อย่างเราพอเราไม่มีลูกด้วยไง
อืม อืม เออ
มันก็เหมือนเราก็ใช้เวลาทุ่มเทกับเขาเขาก็ให้เวลากับเราอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาอะไร
แสดงว่าการการแสดงออกของคู่เราเวลาแบบแสดงความรักต่อหน้าคนอื่นก็คือแบบไม่ได้มีเขินอายถูกไหมพี่โบมันเลยทำให้เพื่อนหาชมอืม
เราอะไม่เขินเราไม่เขินเลยแต่เขาอาจจะรำคาญเรา
เป็นปกติ
เออ
แต่เพื่อนเขินกว่า
เพื่อนเขินแทน
<laughs> ตัวเขาก็อาจจะเขินเหมือนกันแหละผู้ชายอะเนาะเออ
เออ แต่เรื่องลูกนี่คือเจตนารมณ์เดิมก็คือไม่มี
เออ
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็คงเหมือนเดิมไม่ไม่ได้อยาก
ไม่ใจอ่อนไม่เปลี่ยนใจแน่
โอ๊ยตอนนี้คงไม่ไหวแล้วล่ะเนาะ <laughs> คงไม่ทันแล้ว
ไม่มีแว็บว่าเอ้ยมีก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเลยค่ะไม่มี
จริงเหรอไม่มี
ไม่มีอะไรทำให้เปลี่ยนแปลงได้หรอก
เลย คืออาจจะเป็นเพราะละเพราะโบอยู่โบสถ์โบได้มีการดูแลคริสตจักรเด็กซึ่งก็จะมีลูกๆหลายคนบางคนก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวบางคนพ่อเลี้ยงเดี่ยวคือเราก็ช่วยเขาดูแลช่วยแบบว่าเออแบบตั้งแต่ป้อนข้าวตั้งแต่อุ้มนี่นมมัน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 มีประสบการณ์กับเด็กทุกคนแล้วเรายิ่งดีเพราะว่าเราไม่ต้องเลี้ยงไง
ๆอืม อืม อืม อืมอืม
อ๋อ
คือสุดท้ายแล้วเขาพ่อแม่เลี้ยงเราเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่
อ๋อ
เออเราก็แบบพอเด็กเริ่มโตไม่เล่นกับเราแล้วเราก็อัพเด็กใหม่ก็ได้
า เออเออเอาเปลี่ยน generation ไปเรื่อย
ใช่ใช่แล้วก็ดูแลเล่นๆกับเด็กเงี้ยค่ะแล้วก็เห็นเขาเติบโตเงี้ย happy
ก็อยู่หวานกับสามีสองคนไป
จริงๆก็เหนื่อยนะ <laughs> เพราะว่าก็เหมือนกับเราก็ทำงานที่โบสถ์เงี้ยก็ต้องดูเด็กด้วยแต่เราสองคนก็ไม่ได้ไม่ได้ชอบเด็กอะไรขนาดนั้นเลยเงี้ยค่ะ
ขนาดนั้น
ๆอ่า
ก็ก็ถือว่าก็ได้มีประสบการณ์อย่างงี้ละกันได้มีประสบ
ได้ลองเลี้ยงแล้วอ่ะ
คือได้ลองแล้วว่ามันไม่ใช่ทางของเรา
ยิ่งมั่นใจว่าคิดถูก
ไม่มี
<laughs> โอเค
<laughs> ค่ะโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่โบอินเสิร์ตหนึ่งนะคะ